สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดต่อนะครับในเรื่องของการ จำนวนและการดำเนินการนะครับจำนวนที่เรายังไม่พูดถึงเลยก็คือจำนวนที่เป็นเศษส่วนนะครับ ถือว่าเป็น เรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของเศษส่วนที่พวกเราจะต้องสามารถที่จะบวกลบคูณหารได้นะครับสำหรับ หัวข้อวันนี้ก็คงจะเป็นการบวกและการลบเศษส่วนก่อนนะครับ เพราะว่า2อันนี้มันก็จะมีลักษณะเหมือนกันเนาะบางทีมัน ใช้ร่วมกันไปเลยไอ้บวกกับลบเนี่ยเราแยกแทบจะไม่ได้นะครับ ว่ามัน แตกต่างกันยังไงนะครับ มันใช้ร่วมกันเลยนะครับ โอเค นะครับ กรณีแรกก่อนถ้าเกิดเราเจอเศษส่วนปุ๊บแล้วเจอว่านะครับเศษส่วนที่มีส่วนเท่ากันนะครับ แล้วมันมาบวกลบกันอยู่ มันจะง่ายเลยถูกไหมอย่างเช่น อาจารย์มี2ส่วน7มาบวกกับ3ส่วน7แบบนี้นะครับ พวกเราสามารถทำได้เลยนะครับ ก็ตอบได้เลยนะครับ ตอบได้เลย ตอบได้เลยที่ว่านั้นก็คือไงฮะ ก็จับตัวเศษบวกกันเลยนะครับ อย่างเช่น2ส่วน7บวก3ส่วน7ก็ออกมาเป็น5ส่วน7นะครับ หรือข้างล่างนะครับ เป็นกรณีลบบ้างนะครับ แต่ว่าเป็นไงตัวส่วนเท่ากันเหมือนกันเนาะ5ส่วน9ลบ1ส่วน9อย่างเงี้ย จับกันลบกันได้เลยนะครับ5ลบ1ก็คือตัวเศษลบกันก็ออกมาเป็น4ส่วน9นะครับ ก็จะง่ายอยู่แล้วนะครับ เขาให้เราลองทำดูเลยเห็นไหมฮะ ก็จะมี8ส่วน13ลบด้วย11ส่วน13นะครับ ดังนั้นตัวส่วนของเราก็คือตอบ13อยู่แล้วมันส่วนเหมือนกันนะครับ ข้างบนก็จะกลายเป็น8ลบ11ก็ต้องคิดย้อนกลับไปในเรื่องของจำนวนเต็มที่เราผ่านมานะครับ8ลบ11อย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องตอบได้ว่ามันก็จะติดลบไป5เนาะก็จะกลายเป็นลบ5ส่วน13นะครับ ก็จะทำออกมาได้ง่ายๆแบบนี้แหละนะครับนะ เอาละนะครับ โอเคทีนี้เราลองมาดูกรณีถัดไปบ้างนะครับ กรณีที่ เราเจอการบวกลบของเศษส่วนแล้วเป็นไง ปรากฏว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นขั้นตอนก็ต้อง ทำไงก็ต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะครับ เทคนิคง่ายๆที่เราใช้ก็คือการคูณทะแยงเนาะถ้าพวกเราอยากนาน หรือคนไหนที่หาคอรนอเก่งก็ใช้คอรนอก็แล้วแต่พวกเรานะครับ หรือว่า จะทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนก็ได้นะครับ บางทีก่อนที่เราจะคูณทะแยงก็ทำให้จำนวนที่เราพิจารณา อยู่นั้นมันเป็นจำนวนที่ไม่เยอะเกินไปนะครับ ลองดูในตัวอย่างเรานะครับ ตัวอย่างเรา นะอาจารย์จะเปิดชีตขึ้นมาเขียนอธิบายดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดนะครับ ในตัวอย่างเรานะครับมันเป็นการที่ เราเจอโจทย์ว่า2ส่วน5มันบวกเข้ากับ3ส่วน4นะครับ ตัวส่วนต่างกันเราจับตัวเศษมาบวกกันไม่ได้เพราะว่า มันเป็นของที่ถูกแบ่งที่ต่างกันนะอย่างเช่นอาจารย์มีก้อนขนมเค้กที่แบ่งเป็น5ส่วนแล้วมา2ส่วน กับก้อนขนมเค้ก ก้อนเดียวกันนั่นแหละแต่อาจารย์อันนี้แบ่งเป็น4ส่วนแล้วมา3ส่วนแล้วอยู่เฉยๆเราจะมาบวกกันมันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเท่าไหร่เพราะว่ามันคนละหน่วยไง จำนวนคือก้อนมันไม่เท่ากันเราจะไปนับรวมกันไม่ได้เนาะว่าอ้าวอันนี้แบบนี้มีอยู่2ก้อนนี้มีอยู่3ก้อนมาบวกกันเป็น5ก้อนเงี้ยนับไม่ได้ละ เพราะว่ามันขนาดก้อนมันไม่เท่ากันอันหนึ่งเป็นก้อนที่ถูกแบ่งด้วย5หนึ่งเป็นก้อนที่ถูกแบ่งด้วย4นะครับ นั้นวิธีการก็เราก็ต้องหั่นถ้าเราจะหั่นขนมเค้กให้มันเป็นก้อนที่ เท่ากันมันถึงจะมาบวกกันได้นะครับ อันนี้ก็คือหลักการมันหลักการทั่วๆไปเป็นอย่างนี้นะครับแต่ในทางคณิตศาสตร์มันก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากก็คือทำให้ส่วนเท่ากันนั่นแหละก็หมายความว่าทำให้ก้อนขนมเค้กมันเท่ากันนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราจะใช้เทคนิคคูณทะแยงก็คือ ตัวฝั่งด้านโน้นจะถูกคูณด้วยเลข4ทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนนะครับ ลองดูนะครับตัวนี้ก็จะได้ว่านะแปลงออกมาก่อน ตัวนี้ก็จะได้เป็น2คูณ4หารด้วย5คูณ4นะครับเครื่องหมายบวกก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะ ในขณะเดียวกันฝั่งด้านนี้เปลี่ยนสีไหม เปลี่ยนสี color อยู่ไหนครับ color เนาะ เปลี่ยนสีเป็นสีแดงลองดูนะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะต้องเอา5นะครับ5ตัวนี้นะ ไปคูณทั้งเศษและส่วนของฝั่งนี้นะครับ ทั้งตัวนี้ก็จะกลายเป็น3คูณ5ส่วนด้วย4คูณ5ครับ อันนี้มันเหมือนเดิมนะครับทำไมเหมือนเดิมเป็นจำนวนเหมือนเดิมเพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวเนี้ยที่เราคูณเข้าไปเห็นไหม เราคูณเข้าไปข้างบนด้วย4และหารออกด้วย4มันก็เหมือนกับเป็น1งั้นเอา1ไปคูณอะไรมันก็เหมือนเดิมถูกไหมฮะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเอา5ไปคูณแล้วก็5มาหาร มันก็คือ1ก็คือตัวเดิมนะครับความหมายมันคือเลขเดิมนะครับนะ มันก็คือเป็นความหมายเลขเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพียงแต่ว่าเราทำเพื่อที่จะ บรรลุเป้าหมายในการที่เราจะบวกลบเศษส่วนให้ได้นะครับเพราะว่ากรณีที่ ตัวส่วนมันเท่ากันมันจะบวกจับเศษมาบวกหรือลบกันได้เลยนะครับมันก็จะง่ายใช่ไหมนั้นๆตัวนี้นะครับคำนวณมาก็จะกลายเป็น8ส่วน20ครับ บวกเข้ากับ15ส่วน20นะฮะตัวส่วนมันเท่ากันแล้วก็คือ20มันก็จับ8กับ15มาบวกกันได้นะครับ8บวก15ก็คือ23นะครับ เป็น23นะครับ เราก็จะตอบได้ว่า เราก็จะตอบตรงนี้ได้ว่า มืออาจารย์โดนจออีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองเราเคลื่อนจอเคลื่อนหน้าอาจารย์หนีหน่อยนะครับ หรือไม่ก็ลบมันไปนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะจับ8นะครับ8บวก15แล้วก็หาร20ได้เนาะ ก็ออกมาเป็น23ส่วน20นะครับ เห็นไหมง่ายง่ายง่ายนะครับไม่มีอะไรยากนะครับ ทีนี้ลองดูโจทย์ที่เขาให้พวกเราลองทำนะครับโจทย์ที่ให้พวกเขาให้ เราลองทำมีกี่ข้อเลยนะครับ โอ้ก็มีอยู่1 2 3 4นะครับที่มองเห็นมี4ข้อนะครับ เด็กก็ลองทำก่อนนะครับหยุดคลิปอาจารย์ก่อนลองทำแล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็ลองเปิดดูว่าเป็นไงนะครับเราคิดเหมือนหรือต่างกันยังไงกับอาจารย์นะครับ โอเคครับ ทีนี้อาจารย์ก็ หลังจากที่พวกเราทำเสร็จแล้วนะครับก็เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่อาจารย์เฉลยเนาะอาจารย์ก็จะเฉลยพวกเรานะครับ เราดูลองทำมันแรกก่อนนะครับลองทำมันแรกก็คือ4ส่วน7ลบด้วย1ส่วน3นะครับ เทคนิคก็เหมือนเดิมเลยเนาะเราก็เล็งไปที่ เลข7ตรงนี้ก่อนซึ่งเป็นตัวที่เป็นส่วนของฝั่งด้านนี้นะ แล้วเราก็7ไปคูณ ตัวนี้นะครับ คูณเข้าแล้วก็หารออกนั่นเองนะครับคิดง่ายๆนะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งนี้นะครับอาจารย์ก็เป็นสีเขียวแล้วกันสีเขียวนะครับ ฝั่งนี้ก็คือเล็งไปที่เลข3ก็จับ3ไปคูณกับ4แล้วก็ไปคูณกับ7ข้างล่างนะครับคูณบนคูณข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ โอเคลองดูผลลัพธ์ที่มันจะออกมากันนะครับ ก็จะออกมานะครับ ฝั่งที่เป็นด้านนั้นนะครับก็จะเป็น4คูณ3ส่วนด้วย7คูณ3นะครับ เครื่องหมายลบก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ส่วนฝั่งด้านนี้นะครับก็จะกลายเป็น1คูณ7หารด้วย3คูณ7นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมาครับ สุดท้ายเราก็จะได้ว่านะครับ4 3 12ส่วน21ลบด้วย7ส่วน21นะฮะ ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็เอาตัวข้างบนมาลบกันได้เลยเห็นไหมหลักการเรา นะ ทีนี้ก็12เอาออก7ก็ตอบ5อยู่แล้วก็ได้5ส่วน21นะครับก็จะเป็นคำตอบครับก็จะเป็นคำตอบให้พวกเรานะครับ นั่นก็คือข้อแรกนะครับที่ลองทำข้อต่อไปกันดีกว่าเนาะ ข้อต่อไป เศษ9ส่วน8บวกเข้ากับเศษ1ส่วน12นะครับ นะ หลักการเหมือนเดิมนะหลักการเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับก็เล็งไปที่12ครับ เล็งไปที่12ก็12คูณด้านนี้ครับทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับก็เล็งไปที่8นะครับแล้วก็8คูณทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับนะ โอเคผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้แบบนี้นะครับ9คูณ12นะครับ แล้วก็8คูณ12นะครับ บวกเข้ากับ1คูณ8นะครับแล้วก็12คูณ8นะครับ โอเคเราก็จะได้ว่าอะไรนะครับ9คูณ12ก็เป็น108ถูกไหมฮะ ส่วน8คูณ12ก็เป็น96นะครับ ตัวนี้ก็เป็น108บวก8ส่วน96นะครับ จากนั้นเด็กๆก็เอาข้างบนมาบวกกันได้เลยเนาะตัวเศษเพราะว่าตัวส่วนเหมือนกันแหละนะครับ ก็108บวกไปอีก8ก็เป็น116ส่วนด้วย96นะครับก็จะได้คำตอบออกมานะครับ โอเคนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปก็คือ1ส่วน2ลบ3ส่วน10นะ คิดเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับตัวนี้ก็เอา2ไปคูณ ทั้งข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่างส่วนตัวนี้ก็10ไปคูณข้างบนและข้างล่างเนาะ ก็จะได้ว่าอ้าว1คูณ10หารด้วย2คูณ10ลบออกด้วย3คูณ2ส่วนด้วย10คูณ2นะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็เลยกลายเป็น10ส่วน20ลบออกด้วย6ส่วน20นะครับ ก็กลายเป็น10ลบ6หาร20นะครับส่วน20 10ออก6เหลือ4เนาะก็เป็น4ส่วน20 4ส่วน20สามารถตัดทอนได้ข้อนี้นะข้อนี้สามารถตัดทอนได้ใช่ไหม สามารถตัดทอนได้นะครับก็ อันนี้ก็หารด้วย2 4 2ได้2 4อ่ะ เอา4ตัดเลยก็ได้4 1เป็น4 4 5 20ใช่ไหมมันก็เป็น4 1เป็น4 4 5 20นะครับดังนั้นมันคือ1ส่วน5นะครับ หารด้วย4ทั้งข้างบนข้างล่างแหละพูดง่ายๆนะครับ ก็ทอนมาเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือ1ส่วน5นะครับ ดูโจทย์สุดท้ายกันดีกว่าเนาะ โจทย์สุดท้ายเป็นเศษส่วนคะ ข้อนี้มาแปลกนะครับแต่ก็ไม่น่ากลัวนะครับก็3ส่วน5บวก1ทีนี้เราจะทำตัวนี้เป็นเศษส่วนได้ง่ายมากเลข1มันแปลงได้เยอะแยะ ตอนนี้เราต้องการตัวส่วนเป็น5ถูกป่ะ เราก็แปลงเป็น5ส่วน5เลยเห็นไหมฮะมันก็จะได้ส่วนเท่ากันนะครับดังนั้นตัวนี้เขียนใหม่ก็เป็น3ส่วน5บวก5ส่วน5จริงๆตัวนี้ก็คือ1ส่วนไอ้ตัวเลขจำนวนเต็มของเราถ้าเขียนเฉยๆ2อย่างเงี้ยมันจะมีค่าเท่ากับ2หารเศษเขียนเป็นเศษส่วนเป็น2หาร1นะครับ เช่นตัวนี้มันกัน1ก็เขียนรูปเศษส่วน1ส่วน1 3นี้ก็เขียนอยู่ในรูปเศษส่วน อันนี้ลบหน่อยนะอันนี้ไม่ขีดเราขีดตัวนี้เนาะอันนี้ผิด เดี๋ยวเข้าใจกันผิด อันนี้3ตัวนี้ก็เขียนได้เป็น3ส่วน1เนาะ นั้นตัวนี้จะใช้หลักการนี้ก็ได้นะครับดูตัวโจทย์ใหม่ก็ได้ถ้าจะใช้หลักการนี้ เขาบอกว่า3ส่วน5บวก1ก็คือ3ส่วน5บวก1ส่วน1นะครับ <coughs> นี่ก็หลักการที่เราพูดมาเมื่อกี้ก็คือข้างล่างเห็นไหมฮะ5 5ไปคูณทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างอันนี้ก็1ไปคูณทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนาะ ออกมาก็จะเป็น3คูณ1 5คูณ1บวก1คูณ5 1คูณ5นะครับ ออกมาก็เป็น3ส่วน5บวก5ส่วน5ก็ออกมาเป็น8ส่วน5นะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเป็น ข้อนี้ก็เลยออกมาเป็น8ส่วน5นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น8ส่วน5นะครับ นี่ก็คือการบวก ลบ เศษส่วนนะครับซึ่งหัวใจสำคัญก็คือเด็กๆต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับทำตัวส่วนเสร็จแล้วก็จับตัวเศษบวกลบกันได้เลยนะครับก็ใช้เรื่อง หลักการบวกลบจำนวนเต็มเข้ามาช่วยคิดนะครับก็จะทำให้เรา ประสบความสำเร็จนะครับในการบวกลบ เศษส่วนได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ